สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับทักทายคุณผู้ชมทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะพาเข้าสวนกันอีกแล้วนะครับ ก็คือนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราชมแตงกวากันไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดู ถั่วฝักยาวลอยฟ้ากันบ้างนะครับนี่นะฮะ นะครับผมปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับ แขวนนะครับแบบนี้นะฮะ นะครับมาดูกันว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็คือนะครับตอนนี้นะครับถั่วฝักยาวของเราก็ได้นะครับ ให้ผลผลิตนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับติดฝักเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลูกยังเล็กๆอยู่นะครับ นี่ นะครับคุณผู้ชมดู ลูกเล็กนะครับ นี่นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ อ่าครับ ตรงนั้นก็มีครับ เขาจะทยอยนะครับ ติดฝักเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นแตงกวานะครับ ที่ เราได้ทำการนะครับ ปลูกแซม ลงไปเพราะว่าต้นนี้นะฮะ ตายไปนะครับ ตั้งแต่เขายังเล็กก็เลยเอาแตงกวานะครับ มาใส่ก็งามเหมือนกันครับ นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ ฝัก หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับก็ยังทยอยนะครับ ติดดอกเรื่อยๆนะครับ ให้เราเก็บ ไปกินได้เรื่อยๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ อันนี้ก็มีครับนี่ นี่ครับ ครับผมนี่ก็คือนะครับผลลัพธ์นะครับของการปลูกนะครับ ถั่วฝักยาวในกระถางนะครับ ครับอันนี้เป็นถั่วฝักยาวลอยฟ้านะครับ มาดูฝั่งนี้นะฮะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ที่ผมได้ ถ่ายให้ดูนะครับ เป็น ฝักของเขานะ พร้อมจะเก็บแล้วนะครับ คุณผู้ชมดูนะสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้พอดีเลยนะฮะ นี่ครับ ยาวด้วยนะครับคุณผู้ชมดูกระถางนี่เขาลง ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับนี่นี่คุณผู้ชมดู นะครับก็มี นะครับมีติดดอกกันเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีฝักให้เราเก็บเรื่อยๆนะครับเล็กๆก็มีนะครับ นะครับฝั่งนั้น นะครับอันนี้นะครับผมฉีดนะครับเป็นผงชูรสนะครับให้อาหารทางใบนะครับแล้วก็จะเป็นแกลบขี้หมูนะครับก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคุณผู้ชมดูนะครับ ถั่วฝักยาวนะเขาเขาจะ รากเยอะมากนะคุณผู้ชมดูเป็นขาวๆอ่ะ ครับอันนี้ก็คือรากของเขานะครับ ก็มีหญ้านิดหน่อยนะครับยังไม่ได้เก็บนะฮะ นะครับให้คุณผู้ชมดูผลผลิตนะครับ การติดฝักนะครับการออกดอกนะครับและก็ใบนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกนะครับ อยากจะปลูกนะครับไว้ กินในครอบครัวนะครับหรือปลูกนะครับ ให้เด็กๆที่บ้านนะครับได้ดูแลนะครับคุณผู้ชมที่มีลูกมีหลานนะครับ อลองปลูกใส่กระถางแบบนี้ก็แขวนนะครับทำที่หน้าบ้านก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นสวนที่นาที่ไร่นะครับ มีพื้นที่หน้าบ้านนะครับ ก็ลองทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็แขวนนะครับลองให้ลูกหลานนะครับตื่นเช้าขึ้นมานะครับรดน้ำนะฮะ เขาจะได้ตื่นเช้าๆนะครับลองดูนะครับคุณผู้ชม นะครับปลูกใส่กระถางไปอันนี้เป็นกระถางสิบสองนิ้วนะครับ ถ้าปลูกถั่วนะครับแนะนำเป็นสิบสองนิ้วนะครับ นะครับวัสดุนะครับอุปกรณ์นะครับต่างๆก็หาไม่ยากนะครับส่วนนะครับวัสดุปลูกนะครับก็ ใช้เป็น ขุยมะพร้าวนะครับหน้าดินนะครับมะพร้าวสับนะฮะประมาณนี้แล้วก็แกลบนะครับ ก็ผสมกันนะครับวัสดุนะครับที่ มีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่าถ้าถ้าหนักเกินไปนะกระถางของเราจะรับไม่ไหวนะครับ ตอนนี้แดด <laughs> แดดก็กำลัง อออกนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ จะพยายามนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับผลลัพธ์ นะครับ นี่นะครับ ยอด นี่ผมทำค้างเลยอันนี้เป็นเชือก ไนล่อนนะครับ เป็นเชือกไนล่อนที่เขาใช้ทอเสื่อนะแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันคมมากนะครับเวลาโดนลมนะครับมันจะบาดนะพวก ต้นนะครับตัวฝักยาวของเราได้นะฮะ ก็แนะนำเป็นพวกเชือกฟางหรือไม่ก็เป็นลวดเหมือนที่ผมทำแตงกวานะครับมันทำค้างให้แตงกวาลอยฟ้านะครับ ใบอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะฮะ แต่เราเน้นปลอดภัยนะครับ ก็คือไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ หรือคุณผู้ชมจะปลูกเป็นอินทรีย์เลยก็ได้นะครับ ใช้เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรประมาณนี้นะฮะ ปลูกง่ายนะครับสำหรับถั่วฝักยาวนะคุณผู้ชมดูของผมนะฮะ นี่ครับขนาดปลูกแบบ ไม่ค่อยดูแลสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังสามารถให้ผลผลิตติดฝักได้นะครับเนี่ยตรงนี้จะเยอะมากนะครับข้างบนนะ ก็มีทั้งฝักเล็กนะครับ แล้วก็ฝัก กำลังจะเริ่มโตนะครับ นี่ ทั้งหมดนะครับ ผมปลูกไปนะครับสิบสองกระถางนะครับ คนละฝั่งกันเลยนะฮะ ให้เขาโดนแดดทั้งวันนะครับ ส่วนน้ำนะครับก็ไม่ค่อยเปลืองนะครับ ไม่เหมือนแตงกวานะ แต่แตงกวานะครับ เราต้องควบคุมน้ำให้ดีนะครับ ระยะ ช่วงที่เขาติดดอกนะครับ เริ่มจะให้ผลผลิตนะครับ คุณผู้ชมก็ อย่าลืมนะครับ ให้น้ำเขาให้สม่ำเสมอนะ อย่าให้เขาขาดน้ำนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการให้น้ำกับแตงกวานะครับ ส่วนวิธีการให้น้ำกับถั่วฝักยาวนะฮะ เราก็แค่ลดธรรมดานะฮะเช้าเย็นนะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวนะครับ เขาไม่ได้ ต้องการน้ำมากขนาดนั้นนะครับ ก็คือให้น้ำแบบชุ่มชื้นธรรมดานะครับ นี่คุณผู้ชมดูมุมนี้นะฮะ นี่ อันนี้ก็เราจะมีถั่วฝักยาวสดๆนะครับ ไว้กินที่บ้านแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการ ปลูกถั่วนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ ถ้าใครมีที่แขวนนะครับ หรือยังไม่ได้ทำ เป็นราวแขวนแบบนี้นะครับ มีที่แขวนแบบง่ายๆก็ ลองทำดูสัก สองสาม กระถางก่อนก็ได้นะครับ ถั่วฝักยาว นะครับ แขวนไว้ที่หน้าบ้านแต่สำคัญนะครับ ต้องให้โดนแดดด้วยนะ นะครับ ให้โดนแดดด้วยครับ นี่นะครับ เขาก็จะเลื้อยแบบนี้นะครับ ตามค้างตาม ที่เราทำค้างให้เขานะฮะ นี่นะครับ ใบไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ มีผลผลิตแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นี่นะครับ สามารถเน้นนะครับ เป็นพวกปุ๋ยหมักนะครับ พวก แกลบหมัก อ่า แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ดินเขาจะได้ร่วนซุยนะฮะ ทำแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะครับศัตรูที่สำคัญ มากๆเลยนะครับสำหรับถั่วฝักยาวนะครับก็คือจะเป็นตัวเพลี้ยนะครับ เพลี้ยอ่อนพวกเพลี้ยอ่อนเนี่ยจะเยอะมากนะครับ มา กินนะครับต้นถั่วนะครับ สำหรับวิธีการนะครับที่ปลอดภัยนะสำหรับคุณผู้ชมถ้าปลูกอยู่นะครับเมื่อเจอเพลี้ยนะครับ แนะนำว่า สำคัญนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้กำจัดนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเป็นน้ำหมักนะครับจากพืชสมุนไพรนะอันนั้นผมใช้แล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ได้ผลเนาะคือก็คือกาแฟนะครับที่เป็นซองนะครับกาแฟ ที่เป็นซองนะครับ สำเร็จนะครับ คุณผู้ชมไปซื้อมานะครับแล้วก็อย่าลืมนมเปรี้ยวด้วยนะครับผสมกันนะครับแล้วก็ เอามาผสมกันสองอย่างนะครับก็คือ นมเปรี้ยวนะครับที่ที่เป็นขวดนะครับพวกยาคูนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมาผสมกันกับกาแฟซองนะครับหนึ่งขวดต่อ กาแฟหนึ่งซองผสมกันนะตักหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดนะฮะ อันนี้ใช้ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าเพลี้ยนะครับเขาตายนะครับ ก็ลองมาหลายวิธีเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ผลแต่ว่าลองเป็น กาแฟกับนมเปรี้ยวนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราปลูกแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมไม่เจอแมลงอะไรนะครับมารบกวนเลยนะครับเพลี้ยก็ไม่มีแมลงก็ไม่มีนะครับ เราก็ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไป กำจัดแมลงนะครับแบบง่ายๆนะฮะ แต่ก็ดูแลนะครับเรื่องน้ำนะครับแล้วก็เรื่องธาตุอาหารนะฮะอย่าให้เขาขาดนะครับเน้นไปทางใบด้วยนะครับเราจะฉีดพวก ผงชูรสนะครับแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ปุ๋ยเม็ดนะครับที่เราใส่นะครับตรงต้นนะครับก็ไม่สามารถเอามาฉีดได้นะครับเพราะว่า ประจุนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับมันจะผลักออกนะครับ คุณฉีดไปนะครับก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับไม่เหมือนปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยน้ำนะครับที่เขาทำมา มันจะสามารถ ดูดซึม ผ่านใบเข้าไปได้เลยนะครับ นะพวกฮอร์โมนต่างๆนะสามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหรือเป็นพวกฮอร์โมนนมสดอะไรประมาณนี้ที่คุณผู้ชมหมัก ก็สามารถใช้ฉีดได้นะครับทำให้ถั่วฝักยาวงามได้เหมือนกันนะครับ ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้นำไปปรับใช้นะที่บ้าน ที่สวนนะครับ สำหรับวิธีการนะครับปลูกถั่วฝักยาวลอยฟ้านะครับเป็นอีก ทริปหนึ่งนะครับที่มาแนะนำนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ ลองไปทำดูนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมยินดีรับฟังแล้วก็ตอบทุกคำถามเลยนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ